ก็สวัสดีนะครับทุกคนวันนี้ก็ยังมาเจอกับพี่อีกแล้วนะครับ เนื่องจากไม่ค่อยได้ค่อยลงคลิปทุกวันละเพราะว่าช่วงนี้ไม่ค่อยสบายนะครับผมโอเควันนี้พี่ก็จะมาแจกโค้ดเหมือน เคยนะครับผมใครที่อยากได้โค้ดนะครับอย่าลืมทำตามที่พี่บอกนะครับผมอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้พี่ด้วยนะครับใครไม่ กดติดตามและหรือใครทำตามแล้วนะครับผม ไม่คอมเมนต์บอกอันนี้ก็ไม่มีสิทธิ์ ลุ้นรับของรางวัลจากพี่นะครับผมโอเคโค้ดที่เราจะมาแจกกันนะครับ1ก็จะเป็นเพชร diamond นะครับผมโอเคนะก็จะเป็นที่ วันนี้พี่จะแจก2คนเลยนะครับผมคนละ500นะครับผมได้แค่2คนเท่านั้นนะครับผมใครทันก็ได้นะครับใครไม่ทันก็ไม่ได้นะต้องขออภัยด้วยนะครับผมเพราะว่า ไม่ได้แจกทุกคนนะครับผมแจกแค่2คนเท่านั้นนะครับผมเพชรแล้วก็โค้ดอีก มากมายนะครับผม จำกัดนะครับผมใครใส่ทันก็ได้ไปนะครับผมใครใส่ไม่ทันก็ขออภัยด้วยนะครับต้องรอโอกาสหน้านะ โอกาสมีให้น้องๆมาทำกันตลอดนะครับผมใครไม่ทำตามพี่ขอให้ไม่ได้โค้ดนะครับขอให้ไม่ได้เลยนะครับอย่าลืม ไปดูคอมเมนต์นะครับผมพี่จะแปะลิงก์ไว้นะครับผมอย่าลืมกดเข้าไปติดตามให้ด้วยนะครับในลิงก์โอเคนะใครทำตามพี่ก็ขอให้ได้โค้ดนะครับผมขอให้ใส่โค้ดทันนะ ขอให้ใส่ทันตลอดนะครับผมใครไม่ทำตามพี่ขอให้ทำไม่ได้นะครับผมขอให้ไม่ได้โค้ด ใส่ไม่ทันคนอื่น โอเคนะครับเราก็จะไปดู ที่ ของรางวัลกันเลยนะครับผม อย่าลืมนะครับผม ไม่เห็นโค้ดนะครับผมทักมาบอกได้นะครับผม ใครอยากได้โค้ดนะครับพี่จะตอบแค่บางคนเท่านั้นนะพี่จะส่งโค้ดให้แค่บางคนนะครับผมอย่าลืมทักมานะครับผมถ้าใครยังไม่ได้นะ ย้ำนะครับไม่ได้ตอบทุกคนนะเพราะว่าคนทักมาเยอะมากโอเค ไปที่ร้านค้า เรานะครับผมเราก็จะมาดูกันเลยนะครับว่าภายในโค้ดของพี่มันจะมีอะไรกันบ้างนะครับผม1นะครับก็จะเป็นคิดนะครับผม คิด แล้วก็ ลูกซองควง2นะครับเป็นลูกซองควงโหโคตรเท่แล้วครับคุณสมบัติบวกความเร็ว reload 1บวกแม่นยำ1ความเร็วเคลื่อนที่-1นะครับผมโอเคมาดู AW กันเลยนะครับผม ดูที่ AW นะครับ บวก damage 1ความเร็ว reload บวก1ความเร็วในเคลื่อนที่-1นะครับถือว่าโอเคเลยนะครับกล่องนี้ โอเคเราไปดู P90 กันเลยนะครับผมอัตราการยิงบวก1ระยะบวก1 magazine -1มันก็ดีนะเพราะว่า มันไม่ลบเคลื่อนที่นะปืนซาร์โอเคนะโอเคเราก็จะไปดูที่ปืนต่อไปกันเลยนะครับจะเป็นอยู่ที่ลูกซองควงดีแท็กนะครับผมกระบอกนี้เป็นตำนานเลยครับ มากระบอกแรกเลยนะครับกระบอกนี้ ลูกซองควงสี กระบอกแรกเลย โอเคนะครับผม คุณสมบัติ damage บวก1ระยะ-1แม่นยำบวก1นะครับผมโอเคโคตรเท่เลยดูดิหูใส่สีฟ้าสีน้ำเงิน เต็มระบบเลยนะครับผมโคตรเท่เลยกระบอกนี้นะครับผมใครที่อยากได้นะครับอย่าลืมทำตามที่พี่บอกนะครับผมหรือใครไม่อยากได้ปืนอื่นนะครับ คอมเมนต์สมมติน้องๆคนไหนอยากได้ปืนลูกซองควงดีแท็กนะครับผมก็กดคอมเมนต์พี่ครับอยากได้โค้ดลูกซองควงดีแท็กนะครับโอเคประมาณนี้นะครับผม ใครที่อยากได้อย่าลืมทำตามใครแบบดูต้นคลิปนะครับผม แบบดูแป๊บเดียวออกนะครับก็จะไม่มีสิทธิ์รับลุ้นรับของนะครับผมไม่มีสิทธิ์รับ ลุ้นของเลยนะโอเคมาดูที่ระเบิดกันเลยนะครับผมเรา ขอข้ามระเบิดไปดีกว่าเนาะเราจะไปเป็นที่อาวุธเท่านั้นนะครับผม โอเคเอาแค่ปืนพอนะครับผม โอเคต่อไปก็จะเป็น SVD นะครับผม SVD กระบอกนี้โคตรเท่ดูลายดิ ระยะบวก1แมกกาซีนบวก1แม่นยำลบนะครับผมโอเคไปดูที่ปืนต่อไปกันเลยนะครับเป็นลูกซองรัวนะครับผมบวก damage 1ความเร็ว reload บวก2โอ้โหนี่เป็นปืนอะไรนะเขาเรียกระยะบวก แม็กแม่นยำโอ้โหบวกแม่นยำโคตรเท่เลยครับดูดิ ไปดูที่กระบอกต่อไปกันเลยนะครับเราจะเอาแค่ปืนพอนะครับวันนี้โอเคนะครับ M14 นะครับผม M14 หัวกะโหลกโคตรเท่เลยดูดิเปลวไฟล้อม บวก damage 2 magazine -1แม่นยำ บวก1นะครับผมโอเค ประมาณนี้กันเลยนะครับผมมีปืนหลายแบบให้น้องเลือกกันเลย ลูกซองสเปซนะครับผมโอ้โห XM8 M79 นะครับผม ใครที่อยากให้พี่แบบ เปิดตั้งค่าให้ดูนะครับผมเดี๋ยวพี่ สอนยิงหัวนะสักวันเดี๋ยวพี่จะแบบ เปิดปุ่มตั้งค่าสอนลากยิงหัวแบบเทพๆเหมือนนักแข่งนะครับพี่ก็จะสอนเหมือนกันนะครับผมเราจะไปดูที่เดี๋ยว นี่ครับผมใครที่อยากได้เพชรนะครับผมอยากได้เพชรมาเอาตัวละคร ชุดเท่ๆนะครับผม โอ้โหท่าเต้นผีนะครับก็เท่เหมือนกันนะ ดูดิ โอ้โหใครที่อยากได้นะครับผม กดคอมเมนต์บอกกันเลยนะครับว่าอยากได้อะไรนะครับสมมุติน้องๆคนไหนอยากได้ท่าเต้นผีนะครับผม กดคอมเมนต์บอกว่าอยากได้ท่าเต้นผีนะครับโอ้โหโคตรเท่เลยนะครับฮาโลวีนแล้วนะครับผม เมื่อวานเปล่าวะ ประมาณนั้นแหละใครอยากได้นะโอ้โหโคตรเท่เลยมันโคตรเท่มันบินไปตามอากาศเลยดูดิหรือจะเป็น สกาอัตราในการยิง2จอก1ความเร็วในเคลื่อนที่อุ้ยกระบอกนี้มันเท่จังวะ มันมาใหม่เหรอพี่เพิ่งเห็นนะกระบอกนี้โอ้โห ใครที่อยากได้สกากระบอกนี้นะครับผมคลิปต่อไปเลยนะครับอย่าลืมนะโอ้โหพี่ขอเก็บรูปไว้ก่อนโคตรเท่เลยกระบอกนี้พี่ชอบมาก สกาอะไรไม่รู้ โอเคไปดูที่แพ็กเกจกันเลยนะครับผมโอ้โหเป็นชุดต่างๆนะครับใครอยากได้ชุดต่างๆนะครับผมกดคอมเมนต์บอกมาได้เลยหรืออยาก สมมติคนไหนอยากได้ตัวละครนี้นะครับก็กดตัวละคร กดคอมเมนต์และชื่อตัวละครนะครับผมหรืออยากได้จัสตินบีเบอร์นะครับผม พี่ไม่เล่นนะจัสตินบีเบอร์พี่เล่นไม่เป็น โอเคนะครับผมสมมติคนไหนอยากได้จัสตินบีเบอร์นะครับกดคอมเมนต์บอกว่าอยากได้ตัวละครจัสตินบีเบอร์นะครับพี่ก็จะทำการแจกให้นะครับผมหรืออยากได้ตัวละครใหม่นะครับเป็นตัวละครชื่อว่าอะไรวะ พี่ไม่รู้อ่ะ ชื่อมันว่าอะไรเนาะเขาเรียกว่าอะไร เพราะว่าพี่ไม่คุ้นนะครับผม อุ้ยน้องเสือดาวนะครับใครอยากได้น้องเสือดาวโอ้โหเท่เลยผมทองและก็เขียวนะครับโอ้โหท่าเต้นก็ลีลาสุดจัดเลยดูดีสักลายที่ขานะครับผมโอ้โหสุดจัดเลยท่าเต้นนะครับผม หรืออยากได้ตัวใหม่ๆประมาณนี้ครับก็คอมเมนต์ชื่อตัวละครมาได้เลยหรือไม่อยากได้ตัวละครอยากได้อันอื่นนะครับก็คอมเมนต์บอกได้เลยนะครับแฟชั่นต่างๆนะครับผมมีให้น้องๆเลือกกันเลยนะครับสมมติคนไหนอยากได้
Let me teach.
สมมตินะอยากได้ผมทองอย่างนี้นะครับก็กดคอมเมนต์บอกว่าอยากได้ผมทองอันไหนอันไหนพิมพ์ตามชื่อมันมาเลยนะครับผม ผมทองนักเก็ตนะครับ โหมีหลายอย่างนะครับนี่ไงท่าทาง ไอผีนะครับผม ประมาณนี้นะครับอันนี้แค่เติมเงินนะอันนี้ เติมเงินก็จะได้แล้วนะครับผม <coughs> หรือคนไหนอยากได้บัตรนะครับผมไปเติม พี่ก็จัดให้ได้นะครับผมโอเค ท่าทางมีแต่อันเท่ๆเลยดูดิคนไหนอยากได้นะครับผมอย่าลืมทำตามที่พี่บอกนะครับผม โอเคไปดูที่สัตว์เลี้ยงกันเลยนะครับผมก็จะเป็นหมาป่านะครับผม คุณสมบัติของมันคืออะไรวะ ดูยังไงวะคุณสมบัติไม่แน่ใจนะครับคุณสมบัติบวก EP HP นะครับผมหรือจะเป็นนกฮูก <coughs> คุณสมบัติบวก อะไรไม่รู้อ่ะ พี่ไม่แน่ใจว่าพวกนี้เพราะว่าพี่ไม่เคยเล่นนะสัตว์เลี้ยงพวกนี้พี่เล่นแต่ลิงเนาะ โอเคมาดูที่โอ้โหตัวละครไอสัตว์เลี้ยงอะไรวะเนี่ยเยตินะครับผมโอ้โหตัวอ้วนๆเลย หรือจะเป็นกระต่ายโอ้โหมือปืนเนี่ยกระต่ายมือปืนคนไหนอยากได้กระต่ายมือปืนนะครับสัตว์เลี้ยง ก็คอมเมนต์บอกว่าอยากได้กระต่ายนะครับผมสัตว์เลี้ยงกระต่ายคนไหนอยากได้สัตว์เลี้ยงเสือนะครับก็คอมเมนต์บอกว่าอยากได้สัตว์เลี้ยงเสือคนไหนอยากได้ เป็ดนะก็คอมเมนต์บอกว่าอยากได้เป็ดนะครับผมหรือเอเลี่ยนนะครับผม UFO มังกรนะครับผมหมา ลิง ส่วนมากพี่เล่นแต่ลิงนะครับผม โอ้โหโคตรเท่เลยแต่ละอัน โอเคนะครับผมน้องๆคนไหนอยากได้นะครับอย่าลืมทำตามนะครับผม ใครที่อยากให้พี่เดี๋ยว พี่เข้าไปฟรีสไตล์ให้ดูเลยว่ามันเทพขนาดไหนนะ แต่พี่ยังไม่เปิด การตั้งค่าให้น้องๆดูนะ ปกติพี่ไม่เล่นในโทรศัพท์นะอันนี้เล่นในโทรศัพท์ให้ดูเลย โอเคนะ เราก็ไปดูที่ ทดสอบกันเลยนะครับปกติพี่ไม่เล่นในโทรศัพท์นะพี่เล่นในคอมนะ นี่อัดในโทรศัพท์ เข้าไปเลยทดสอบนะ เดี๋ยวคลิปหน้าพี่มา เปิดปุ่มให้ดู ว่า ไม่ได้เล่นโทรศัพท์ เดี๋ยวเราใหม่นะ เราใหม่ ตัดออกได้เลยนะ ต่อไปพี่ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ใคร นี้ไม่ได้ใส่เพชรให้ดูนะเดี๋ยวใส่หน้าใส่เพชรให้ดู ถ้าได้จริง ไม่ค่อยได้เล่นในโทรศัพท์เนาะ ไม่ชิน เป็นตัว มีดีเลย เป็นไง ตัวนึงก่อน อีกปืนหัวนะโอเค จบคลิปแล้วนะครับใครยิงมองไม่เห็นหัวมันมืด ตาไม่ได้ ในจอเล็กอยู่ในคอม ไม่ค่อยได้ ไม่ได้เลย อะไร โอเคนะครับน้องๆสำหรับคลิปนี้พี่ขอตัวลากันไปก่อนนะครับผมใครที่ชอบใครที่อยากได้อย่าลืมทำตามที่พี่บอกนะเจอกันคลิปหน้าครับน้องๆบ๊ายบาย